สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้ก็เป็นงานเสื้อลูกไม้แล้วนะคะ หลังจากที่เราปล่อยงานผ้าชีฟอง ผ้าลินิน ผ้าคอตตอนชุดไปเวทมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้หลังจากนี้นะคะจะปล่อยงานเสื้อลูกไม้ออกมาอีก 3 แบบติดๆกันนะคะ แบบใหม่ล่าสุดนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะสำหรับออเดอร์ที่ล่าช้านะคะ แล้วก็ ที่เราหายไปสำหรับงานลูกไม้นะคะ อันเนื่องมาจากว่าต้องบอกตามตรงว่ามีเด็กที่โกดังผ้านะคะ ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ พวกเราเลยจำเป็นต้องกักตัวนะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ก็คือว่าถ้า ให้ช่างทุกคนมารวมตัวกันทำงานเนี่ย แล้วเกิดติดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ดีนะคะ เราก็เลยกักตัวแล้วก็ตรวจเชื้อกันอีกรอบนึงนะคะ ก็ตอนนี้ปลอดภัยดีทุกคนไม่มีใครเป็นอะไรแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับน้องที่เป็นก็หายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเหตุอันทำให้งานออกมาช้านะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ งานลูกไม้นะคะ ก็ตอนนี้พวกเราทุกคนพร้อมแล้วนะคะ งานลูกไม้ปล่อยมารัวๆเลยค่ะ ตอนนี้ 3 แบบนะคะ เรามาดูแบบแรกกันก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ วันนี้น้ำส้มใส่กางเกงมานะคะ ก็จะแบบว่าให้ดูว่าลุคนี้นะคะแบบว่าดูดีมากเลย ไม่จำเป็นต้องใส่ผ้าซิ่นผ้าถุงเสมอไปนะคะสำหรับงานเสื้อลูกไม้ใส่กับกางเกงนะคะ ก็ดูแบบว่าเป็น working woman ได้นะคะ ใส่ไปทำงานได้นะคะ ใส่ไปทำบุญดูหวานนะคะ ดูกระฉับกระเฉงดูสวยงามได้นะคะ ตัวนี้นะคะแบบค่ะจะเป็นคอกลมนะคะ ด้านในของเรานะคะ เย็บกุ้นให้นะคะ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ก็ตรงช่วงแขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนบอลลูนค่ะ แขนบอลลูนจ้ำปลายแขนที่เรามีการแก้ไข pattern ใหม่ให้แล้วนะคะ น้ำส้มเป็นคนใส่เสื้อของร้านทุกตัวแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำส้มเนี่ยจะรู้ปัญหาว่าทรงเนี้ย จะเป็นยังไง ส้มเองเป็นหนึ่งในคนที่แขนใหญ่และติดปัญหาว่าตรงเนี้ยครับมาหลายรุ่นแล้วนะคะ แก้ปัญหาด้วยการผ่าติดกระดุมก็แล้ว น้ำส้มก็ยังติดอยู่นะคะ อันนี้แม่เลยทำ pattern ขึ้นมาให้ใหม่นะคะสำหรับทุกคนด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าใส่ตัวนี้แล้วจะติดแขนไหม ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ 38 นะคะ ซึ่งปกติส้มจะติดแขน แต่ว่าตัวนี้คือใส่แล้วสบายมากเลย ไม่ติดแขนแน่นอนนะคะ ตัวนี้เราปรับให้ความใหญ่ของตรงเนี้ยตรงจ้ำเนี่ยขึ้นตามไซส์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าใส่สบายไม่ติดค่ะ ในส่วนของผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าบุหงาปักเลื่อมนะคะ แล้วก็ดอกนูนคมชัด เห็นชัดเจนดอกสวยมากนะคะ ก็ ลายดอกนะคะระยิบระยับสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีเลื่อมนะคะด้านในตรงนี้เป็นตาข่ายแล้วนะคะตรงนี้เป็นตาข่ายข้างในบอลลูนนี้ก็เป็นตาข่ายนะคะลองกุตาข่ายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็งานตัวนี้เป็นงานซิปหลังยาวนะคะสำหรับซิปหลังยาวนี้ทำมาเพื่อให้สวมใส่สะดวกสบายนะคะแล้วเราจะติดกระดุมเป๊ะไว้ที่ปลายซิปนะคะพอรูดเสร็จก็ปิดติดเก็บเข้าไปนะคะตัวนี้ทำแบบเกรดงานห้องเสื้อเลยนะคะ ด้านหน้าของเราตรงนี้จะเป็นเรียบๆก็จริงนะคะเพราะว่ามีแต่งตรงนี้แล้วค่ะแต่ว่าด้านหลังนะคะด้านหลังก็ยังไม่ทิ้งความแบบปราณีตสวยงามนะคะด้านหลังก็ยังคงเสาะลูกไม้แต่งให้ด้านหลังนะคะตรงนี้ค่ะ สีนะคะสำหรับรุ่นนี้ทำมาทั้งหมด3สีก่อนนะคะล็อตแรกนะคะสีแรกนี้เป็นสีชมพูโอรสนะคะสีที่น้ำส้มใส่เป็นสีชมพูโอรสนะคะสีหวานมากนะคะงานแต่งใดๆนะคะถ้าไม่กำหนดธีมสีนะคะเชียร์สีนี้นะคะสีนี้เลยสีสวยค่ะ มันไม่ชมพูแป๋นเกินไปแล้วก็ไม่ติดส้มมากเกินไปนะคะเป็นชมพูกำลังดีนะคะแล้วก็สีที่2นะคะสีนี้เป็นสีชาไทยค่ะตัวนี้เป็นสีชาไทยนะคะ เดี๋ยวน้องส้มจะเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะตัวนี้เป็นสีชาไทยค่ะ แล้วก็สีที่3นะคะตัวนี้เป็นสีฟ้านะคะของจริงจะเป็นฟ้าใสๆฟ้าพาสเทลนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะ มาแล้วสำหรับสีที่2นะคะตัวนี้เป็นสีชาไทยค่ะเป็นสีส้มนะคะที่แบบว่ามันไม่ส้มแป๊ดนะคะมันจะเป็นส้มเหมือนผสมน้ำตาลนิดๆนะคะเป็นสีชาไทยนะคะก็จะให้ดูว่าต่างกับสีชมพูนะคะ ต่างกันกับสีส้มโอรสนะคะอันนี้คือสีแบบชมพูโอรสนะคะอันนี้คือสีชาไทยนะคะจะเห็นว่าสีต่างกันนะคะก็สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบว่าเป็นสีแปลกนะคะนานๆทีจะทำมาทีนะคะแล้วก็นานๆทีจะย้อมมาได้สวยนะคะไม่มืดเกินไปไม่สว่างเกินไปดูสวยคลาสสิกกำลังดีนะคะสำหรับสีชาไทยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีฟ้าให้ดูค่ะ สีสุดท้ายสีที่3นะคะเป็นสีฟ้าค่ะหลายๆคนตามหาธีมสีฟ้านะคะตัวนี้ทำมาให้แล้วนะคะ ฟ้าตัวนี้เป็นฟ้าสวยนะคะเลยเลือกที่จะเอามาทำนะคะเพราะว่า ตัวนี้เป็นฟ้าของจริงจะเป็นฟ้าใสๆนะคะไม่เข้มเกินไปนะคะใส่ได้ทั้งผิวขาวผิวคล้ำผิวแทนนะคะฟ้านี้ใส่ได้นะคะเพราะว่าเป็นไม่เข้มเกินนะคะมาทวนกันอีกทีนะคะรุ่นนี้ทำมาทั้งหมด3สีนะคะสีนี้คือสีฟ้าใสค่ะสีที่2นะคะสีชาไทยค่ะ แล้วก็สี อีกสีหนึ่งสีสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูโอรสค่ะ3สีนะคะ โทนสดใสทั้ง3สีเลยนะคะ ชอบสีไหนนะคะ จิ้มมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ หรือเบอร์อื่นๆนะคะ ด้านหลังคลิปจะแนบเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ให้นะคะ ไซส์นะคะจะมีไซส์38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะสำหรับไซส์อื่นๆสามารถสั่งตัดได้นะคะ ถ้าผ้ายังมีนะคะ ราคาค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะ จัดไปเบาๆนะคะ ถึงแม้หลายอย่างจะขึ้นราคาโอ้โห มากเลยนะคะ แต่ว่าเสื้อของเรายังคงให้ราคาน่ารักน่ารักอยู่นะคะ งานสวยแบบนี้นะคะ ราคาเพียง 1,690 บาทค่ะ 1,690 บาท โอนชำระส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางขออนุญาตบวก 50 บาทนะคะ เลือกได้เลยนะคะ ชอบสีไหนชมพูโอรสนะคะ สีฟ้านะคะ หรือว่าจะสีชาไทยนะคะ เก๋ๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ตรงคอนะคะ แต่งลูกไม้ให้อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เป็นซิปยาวนะคะ เป็นซิปยาวที่ม้วนเก็บเข้าไปด้านในนะคะ ใส่สะดวกสบายค่ะ ก็คลิปนี้นะคะขอฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะคะ สีสวยทุกสีเลยค่ะ ผ้าตัวนี้น้ำหนักกำลังดีด้วยนะคะ ไม่หนักเกินไปนะคะ ก็น้ำหนักกำลังดีด้วยนะคะ แล้วก็ลายสวยด้วยนะคะ ตัวนี้สีฟ้าแมทกางเกงสีขาวหวานมากนะคะ 1,690 บาทนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ